เราเข้าใจขาขาขึ้นไง เท่าไหร่คนละ
ราคา
คนละ
เสีย
ขากลับอีกสิบบาท
โอ้ไม่มีเสียงกรี๊ด กรี๊ดก่อนกรี๊ด กรี๊ดกรี๊ด
เราไม่เดินมาเดินก็ได้นะเนี่ยขาว่าเออ
คือขาขึ้นนะจะต้องขึ้นนะขา
กรีดดังๆกรีดดัง
เดินได้
โอ้ยเดินกลาง
ๆสิบบาทเอง ไม่แต่เดินก็ได้ feel เดินกัน พี่กวางเขาห่วงแต่เดินเห็นไหม feel มันไปนู่นแล้ว
เดินนี่
วัยรุ่นน่ะวางก็กูกระจก
กรีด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 ดิกรีด
กรี๊ด คอแหบไงต้องกินฮอนไหม
เดินชั่วโมง
มันมอง
น้ำตกก็ปิด
เห็นป่ะกรีดนะกรีด ต้องมองเห็นถนน
คิดถึงแล้วที่นั่งรถ
เขาไม่ให้ลงหรอก
เขาไม่ให้เราลง
รถผมขึ้นมาได้รถ ชิวๆเลย
เอาแต่ว่าเขา
อะไรขึ้นไม่ได้
เขาคิดจะกูเลยไหม
ไปอีกข้างล่าง
ไม่ได้ส่งเลยไงอยู่ก็ขึ้นเลยไงจอดอยู่
บัวไม่ติดไง
เฮ้ยช่วยไหม
ท้ายท้ายดูดิท้าย
พี่คน
จอดตรงเนี้ย
คนส่งโค้งมาถึงนี่นะ
นี่ไงน้ำตกกันถึงแล้วเนี่ย
อืมน้ำตกชันตาเถร โอ้
กรี๊ดไม่มีเสียงเลย
ล้อตรงเลยยาวเลย
ระวังขานะ
อีกอีก อีก อ๋อ
ตกชันตาเถร ถึงแล้วค่ะน้ำตกชันตาเถรค่ะ นี่บรรยากาศ บรรยากาศดีมากเลย คนเยอะมาก โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งเล่นกันดีกว่าค่ะ บรรยากาศ ต้นบุกปะ ต้นบุก
บุกเลย
ต้นไม้สูงใหญ่มากเลยจ้าทุกคน อืมแล้วนะนางแบบของเรากำลังขึ้นไปถ่ายแบบนะคะทุกคน นี่เธอก็เลิศมากนะคะตั้งท่าค่ะ จัดไปค่ะนางแบบของเราสวยงามค่ะ ใหญ่มาก ต้นไม้ใหญ่ มากๆเลย มา ดูสองสาวสิคะเขาทำอะไร อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วให้ฉันบ้างด้วย ต้นไม้ใหญ่มาก นะสาวๆ ต้นไม้
หนึ่งสอง เดี๋ยวแป๊บนึงขอล้างขา
ใหญ่มากต้นไม้ น้ำตกชันตาเถรค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ